ก็ Hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมและขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อัปเดต patch Genshin 5.1
Break on, Mavuika. We're already off to a rocky start here.
ประเดิมกันที่ตัวละครใหม่อย่างไซโลเนนกันเลยดีกว่านะครับผมไซโลเนนเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุหินดาบเล็กมีจุดเด่นอยู่ที่ skill ธาตุและก็การ buff เพื่อนร่วมทีมนะครับผมซึ่งเมื่อใช้ skill ธาตุของนางแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่โดยการปีนป่ายภูเขาหรือว่าพื้นที่สูงชันได้ด้วยนะครับผมก็จะคล้ายๆ skill ของคาชิน่านั่นแหละเนาะส่วนในเรื่องของความเร็วเนี่ยต้องไปดูในเกมจริงอีกทีนะครับผมว่าใครจะเร็วกว่าใครเนาะในด้านของ gameplay เนี่ยส่วนของการตีปกติเนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับผมในทางด้านของ skill ธาตุเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยไซโลเนนจะทำการสร้างแม่พิมพ์ธาตุหินขึ้นมานะครับผมที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละเนาะไอ้เจ้าสามเหลี่ยมอันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามธาตุต่างๆของเพื่อนร่วมทีมนะครับผมและเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงธาตุของแม่พิมพ์อย่างน้อย 2 อันเนี่ยการโจมตีปกติของไซโลเนนเนี่ยจะสามารถโจมตีเพื่อเก็บพรวิญญาณราตรีได้ด้วยเนาะและเมื่อเราเก็บสะสมพรวิญญาณราตรีจนเต็มแล้วเนี่ยศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยก็จะถูกลดความต้านทานธาตุตามแม่พิมพ์ที่เรามีในตอนนั้นนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยศัตรูที่เห็นเนี่ยถูกลดความต้านทานไฟสายฟ้าและก็น้ำพร้อมๆกันอยู่นะครับผมแต่ถ้าหากว่าแม่พิมพ์เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าน้อยกว่า 2 อันเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการ buff การโจมตีปกติของไซโลเนนแทนนะครับผมส่วน skill ติดตัวของนางเนี่ยเมื่อเราสลับตัวมาเป็นไซโลเนนในขณะที่เราวิ่งอยู่เนี่ยก็จะมีการเติมเกจไฟโฟจิสตัลให้เราด้วยนะครับผม ulti ของไซโลเนนเองเนี่ยก็จะมีอยู่2 phase หลักๆด้วยกันนะครับผม phase แรกเนี่ยคือเมื่อแม่พิมพ์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย 2 อันเนี่ย ulti ของไซโลเนนเนี่ยก็จะทำการ heal เพื่อนๆนะครับผมส่วน phase ที่2เนี่ยคือแม่พิมพ์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่า 2 อัน หรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมก็ ulti ของนางเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการทำ damage วงกว้างแทนเนาะแน่นอนนะครับผมว่า patch ใหม่ตัวละครใหม่เนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับผมไซโลเนนเนี่ยก็จะมาพร้อมเนื้อเรื่องของตัวนางเองแล้วก็ patch ใหม่นี้เนี่ยก็จะมาพร้อม quest Archon ด้วยเนาะทั้งในเนื้อเรื่องรอบนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครใหม่โผล่มาด้วยนะครับผมนั่นก็คือซิราลิและก็โอโรรอนนะครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยเนาะและเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเล่น Archon Quest จบไปแล้วเนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมอีก 500 เพชรด้วยนะครับผมก็เหมือนกับ patch ปัจจุบันของเราอะเนาะถึงจริงๆอัปเดต 5.1 เนี่ยจะไม่มีแผนที่ใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ยแต่ว่าจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยเราจะได้รับ Primogem ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสำรวจ Natlan ไปถึงเปอร์เซ็นต์ตามที่กำหนดแล้วนะครับผมก็จะเป็น 20% 50% 80% อะไรก็ว่ากันไปเนาะส่วนอีเวนต์หลักในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กับ monster ต่างๆใน Natlan นะครับผมที่ถูกพลัง Abyss กลืนกินเนาะส่วนตู้กาชาในรอบนี้เนี่ยมีถึง2 phase 4ตู้ด้วยกันนะครับผม phase แรกเนี่ยก็จะเป็นไซโลเนนมาพร้อมกับช่างตัดเสื้อชิโอรินะครับผมแน่นอนครับผมตัวใหม่ก็มาพร้อมกับอาวุธใหม่ด้วยเนาะส่วน phase 2เนี่ยก็จะเป็นนาฮิดะมาพร้อมกับหูเต่านะครับผมพร้อมกับอาวุธ4ดาวชุดใหม่มีทั้งดาบเล็กหอกและก็ดาบใหญ่เลยนะครับผมอีกทั้งในอัปเดต 5.1 ครั้งนี้เนี่ยได้มีการเพิ่มบอสตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งจะเอาไปยัดไว้ตรงไหนของแผนที่อีกแล้วเนี่ยก็เราก็ต้องไปหากันเอาเองอะเนาะส่วนกิจกรรมหลักในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กับ monster ใน Natlan ที่ถูกพลังของ Abyss เข้าครอบงำนะครับผมก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้แบบจับเวลาแต่ว่าดูจากเวลาแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรซีเรียสมากมายนะครับผมจะมีก็แต่มันอาจจะป้ายยาตัวละครที่เรายังไม่มีก็ได้นะครับผม <laughs> ระวังไว้ด้วยเนาะส่วนกิจกรรมหลักอันที่2เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการจัดงานวันเกิดให้น้องนาฮิดะนะครับผมไปพร้อมๆกับเตรียมพร้อมกับงานเทศกาลใหญ่ของเมืองซูเมรุด้วยเนาะส่วน gameplay ที่เราได้เล่นเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ควบคุมรถเกวียนไปเก็บดอกไม้เพื่อสะสมคะแนนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยหลักๆของรางวัลนอกจาก Primogem แล้วเนี่ยก็จะมีการแจกตัวละคร4ดาวอย่างแคนเดสให้มาร่วมทีมกับเราด้วยเนาะส่วนหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์การต่อสู้นะครับผมก็จะมีทั้งต่อสู้เดี่ยวแล้วก็ต่อสู้แบบ co-op ร่วมกับเพื่อนๆเนาะหลังเวอร์ชัน 5.1 อัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งพิเศษของเคอร์ชิงและก็จงหลี่เนี่ยเพิ่มเข้าไปในร้านค้าของโรงละครในจินตนาการด้วยนะครับผมหากผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้เนาะนอกจากนี้เนี่ยเกมการ์ด TCG ยังมีการอัปเดตด้วยนะครับผมโดยจะมีการเพิ่มการ์ดชิโอริน้องโจรธาตุไม้ในซูเมรุแล้วก็ Abyss ธาตุสายฟ้านะครับผมเป็น Abyss ตัวบักใหญ่ที่ถือสมุดนั่นแหละเนาะนอกจากนี้อีเวนต์ของคุณลุงรีเบนเนี่ยก็ยังมาให้เราแลกของกันได้ใน patch 5.1 นี้กันด้วยเนาะใครได้กล่องสลามธาตุอะไรก็อย่าลืมบอกเพื่อนกันละกันนะครับผมเผื่อเพื่อนจะอยากได้บ้างเนาะและอัปเดตสุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผมใน Abyss เนี่ยถ้าเราเนี่ยผ่านชั้น 9 และชั้น 10 ในครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อ Abyss รีใหม่ปุ๊บเราเนี่ยจะไม่ต้องเล่นชั้น 9 แล้วก็ชั้น 10 แล้วนะครับผมซึ่งเราก็จะกดเข้าไปแล้วก็สามารถรับรางวัลได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นผ่านแค่ชั้น 9 ในครั้งก่อนเนี่ยมันก็จะปลดล็อกรางวัลแค่ชั้น 9 ให้นะครับผมก็ถ้าอยากให้ปลดล็อกชั้น 10 เนี่ยก็ต้องเล่นชั้น 10 ให้ผ่านด้วยเนาะส่วนอัปเดตอันที่เหลือเนี่ยก็จะเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวเกมเนี่ยจะมีการจดจำค่า stat ที่เราเคยใส่ให้กับตัวละครตัวนั้นๆด้วยนะครับผมนั่นก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมเวลาจะเลือก artifact มาอัพให้ตัวละครใดสักตัวหนึ่งเนาะหรือว่าจะหา artifact มาใส่ให้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งก็ด้วยเนาะอัปเดตคุณภาพชีวิตอันที่ 2 ของเราเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการ craft ของนะครับผมในกระเป๋าของเราเนี่ยเมื่อเราคลิกไปที่ไอเทมต่างๆที่เราได้มาจาก monster แล้วเนี่ยมันก็จะมีบอกข้างใต้คำอธิบายนะครับผมว่าเราเนี่ยจะสามารถนำไอเทมนั้นเนี่ยไป craft เป็นไอเทม tier ต่อไปได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเมื่อเราเนี่ยใช้โต๊ะเล่นแร่แปรธาตุแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้แล้วนะครับผมว่าเราเนี่ยจะ craft ของเพื่อไปอัปเกรดตัวละครตัวไหนเนาะซึ่งก็อย่างที่เห็นในวิดีโอตัวอย่างเลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเลือกเป็นการอัปเกรดเลเวลของตัวละครหรือว่าจะเลือกเป็นอัปเกรด skill นั้นๆโดยเฉพาะก็ได้เช่นกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับอัปเดต 5.0 ในครั้งนี้เนาะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัวผมด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะถ้าท่านผู้ชมจะกดตัวอะไรเนี่ยก็อย่าลืมเม้นบอกกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
Can clear the debt. All I wanted was to see her again.
My end will not come first, and I'm not giving up.
If I could go back.